ปีนี้มันเป็นปีทองของวงการศาสนาหรือว่าอย่างไร ทำไมเหล่าท่านผู้นำทางจิตวิญญาณเขาถึงขยันปล่อยมุกกันออกมาให้เหล่าสาวกเนี่ยได้ฮากันตั้งหลายตับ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  หลงกราบไหว้บูชากันมาก็ตั้งเนิ่นนาน แต่พอธาตุแท้ค่อยๆโผล่ออกมาให้ได้เห็นเหล่าสาวกเนี่ยกระเด็นตกบันไดสวรรค์กันไปตั้งหลายขั้นละครับ มีใครรู้สึกว่าโดนศาสนาหักหลังกันบ้างไหมครับคำสอนไม่ได้ผิดอะไร ความจังเลยมันอยู่ที่สันดอนของคนนี่แหละ นึกถึงคำแหกปากของท่านเซิร์ชแทงเคียนแห่งวง System of a Down หลายคนน่าจะเคยฟังเพลงเหวี่ยงๆที่มีชื่อเพี้ยนๆว่า Chop Suey คุณชอบซุยไหมครับ Why have you forsaken me ทำไมท่านถึงทอดทิ้งฉัน ในแววตาท่านมันฟ้องในใจของท่านน่ะมันหมักหมมอะไรอยู่ กูศรัทธามึงมากแค่ไหนกูให้ใจมึงไปเท่าไหร่แล้ว Chop Suey เป็นบทเพลงที่สะท้อนความสับสน ความโกลาหล การถูกกดทับกับความผิดหวัง I cry when angels deserve to die เพราะบรรทัดฐานมันคนละอย่าง คนแตกต่างเลยถูกตัดสิน สุดท้ายดันกลายเป็นคนดีๆที่ถูกเก็บแม่งเสียใจว่ะ มุมมองท่านว่ายังไงก็ไปอย่างนั้น แต่ตอนเนี้ยคนหักหลังคือท่านเอง การเสียความรู้สึกความโกรธปะปนอยู่บนความเคว้งคว้าง โลกมันเหลือใครให้เชื่อถือได้บ้างเนี่ย System of a Down พวกเขาสามารถจับเอาความย้อนแย้งมาคลุกรวมกันได้ สัดส่วนท่วงทำนองเมโลดี้ จังหวะจะโคนของเพลงอ่ะมีดอกแหกปากสลับสับสนปะปนกับเสียงกระซิบเบาๆ และอีกดอกก็ออกไปทางคล้ายๆเสียงสวดวิงวอน ก่อนที่จะตะโกนแหกปากออกมา ดนตรีมาเร่งๆอยู่ป๊าบเบรกหัวทิ่มหยุดกึก แล้วก็กลายเป็น sound เอื่อยๆอ้อนๆออกมาซะงั้น มันเป็นเสน่ห์ของ System ครับ ด้านภาพ Camera Movement มุมกล้องก็ต้องพูดถึงกันหน่อย ไหลๆมาป๊าบอ้าวโยกสลับกลับไปอีกทาง ตัดไปเป็นอีกคน ผมว่าคนกำกับภาพนี่เขาทำการบ้านมาดีเลยนะ ทุกอย่างมันสะท้อนความประเดประดังพัมภาพของคนที่ยังงง ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรในตอนนี้ เพลงนี้ทีแรกมันเหมือนจะมีปัญหานะ เหมือนจะไม่ได้ถูก approve เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าชื่อครับ ชื่อเพลง ถ้าคุณลองก๊อปเอาชื่อ Chop Suey เนี่ยไป search ดู คุณก็จะรู้ได้ว่ามันเป็นชื่อของผัดหมี่ผัดผักรวมอะไรทำนองนั้น ใน MV มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เซิร์ชเนี่ยเขายืนกิน take away อยู่กับเหล่ามวลหมู่ เหมือนเป็นอาหารเอเชียเนาะเพลงเนี้ยทีแรกเขาตั้งใจจะใช้ชื่อว่าซุยไม่ใช่ผัดผักร้านป้า ซึ่งมันแปลว่าคอตอตอครับ ควายตัวโต มันพูดตรงๆไม่ได้ยุคนี้ ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มมันเหมือนไปส่งเสริมไปกระตุ้นว่าสั้น คือเหมือนในเนื้อเพลงมันมีการตั้งคำถามอะว่านี่ตัวกูปะกูต้องเลือกได้ดิทำไมใครๆต้องมาตัดสินกู เท่าที่ผมเข้าใจนะที่เขาไปหยิบคำว่า chop suey มา เพราะว่าอย่างแรกคือมันมีคำพ้องเสียงอยู่ซุยๆและความหมายไอ้ผัดหมี่ผัดผักรวมมิตรเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรครับ มันก็คือเศษเนื้อเศษผักแหว่งๆที่เอามาตกแต่งให้มันดูสวยงามเท่านั้นแหละ Wake up, grab a brush and put a little makeup, hide the scar to fade away the shake up สร้างภาพปกปิดมันเอาไว้แอป แล้วด้วยความที่เพลงนี้มันดันถูกปล่อยออกมาก่อนหน้าเหตุการณ์เครื่องบินทิ่มตึกแฝดหลัง 9/11 เพลงนี้ก็เลยโดนเล่นครับถูกแบนจากสถานีวิทยุเขาบอกว่าคนเนี่ยกำลังตกอยู่ในอารมณ์อ่อนไหวไม่อยากให้ได้ยินอะไรรุนแรงแต่การที่ทำแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ทำให้เพลงนี้ดับมันกลับเพิ่มคุณค่าให้กับเพลงนี้มากขึ้นไปอีกเพราะตอนนี้มันได้ยกระดับกลายเป็นเพลงต้องห้ามไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถหาซื้อแผ่นมาฟังได้คุณจะกลายเป็นคนที่โคตรเท่เลยในยุคนั้นมันยุคก่อนสตรีมมิ่งนะ นอกจากจะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงชาติเมทัลของช่วงปี 2000 แล้วอะเพลงนี้มันยังติด top 100 Billboard อัลบั้ม Toxicity นะครับขายได้มากกว่า 12 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก เข้าชิงแกรมมี่ปี 2002 Best Metal Performance มียอดวิว MV ไปถึง 1,400 ล้านครั้ง และที่สำคัญมันเป็นหนึ่งในเพลงในดวงใจของใครหลายๆคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ครับความรู้สึกถูกหักหลังมันทรมานเนาะเอามันมาเป็นต้นทุน เอาตรรกะป่วยๆของคนห่วยๆที่ฝากเอาไว้มาเป็นต้นทุนในการสร้างสรรค์งานในทางของเรา เหมือนอย่าง Chop Suey ของ System of a Down เลิกหลอกตัวเอง ยอมรับความจริง ทำในสิ่งที่รัก